เบอร์สี่ไม่ธรรมดาว่ะเบอร์สี่เองเป็นใครวะ
เอามา มึงอย่างฮีโร่ละ
เองเป็นใครปลอมตัวมาปะเนี่ย เองปลอมตัวมาปะเนี่ยเองมาสืบราชการลับปะเนี่ย
ใช่ใช่ เออใช่ใช่อยู่ฝั่งโน้น
ใช่ในเมืองในเมือง
เบอร์สี่อ่ะ
ตายตาย
หมดที่
ตัวนี้ยิงเกาะห้า เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมาอีกแล้วนะมาอีกแล้วนะตัวตายนี่มาอีกแล้วนะ ใจหายเวฟเลย ตันหยงมาใส่ของ
เลย
เคยเล่นตีไหนแล้วโดนแบน3
โอเค
วันติดป่ะ ตีเนี่ยตีแต่
เก็บไปให้หมด อยู่ไหน
ปืนอะไรวะเนี่ยท้อปืนตัวเองเนี่ย
อยู่ข้างในนั่น
มีคนไม่ตาย ขึ้นหอตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยอ้วน อ้วนเกินไปไหม ปาไฟมันตายอ่ะ
ตายเฮียติดไฟควาย ระเบิดลูกเนี้ยตายโหง ลูกเนี้ยตายโหงของจริง
อยู่ในบ้านเอกสารมีคนนะ
ระเบิด
บ้าน
Marked a
GPS รู้จักปะ
ส้มเอกสาร
location.
เองรู้จักระเบิด GPS กันป่ะน้อง เอ็งบอกพี่มาดิบ้านไหน
บ้านมาร์กเลยกับ
Watch out!
บ้านนี้มีตัวหนึ่ง
ยังไม่เห็นนะ ตัวเบอร์สี่ล็อกให้ได้แต่ยังไม่เห็น ถ้าหวดมาลานกลางยิงให้ได้หมดอ่ะ ทำไมช่วงไหนวะ
เองเป็นซื้อเสีย
ไม่พี่หลบ เอาไม่ดู
ชุบได้ไหมชุบได้ไหม สีล้มอ่ะ มาฝั่งยงยิงได้นะ
Marked a location.
แต่มันจะมาซ้ำอยู่
แบบเล่นไม่ได้ต้องที่เล่นใหม่
ไอ้เหี้ยมันนั่งชุบกันเป็นบอยแบนด์เลย
ข้ามเข้ามาได้นะข้ามมาได้นะ
ว่าจะไปชุบเบอร์สี่ประเด็น
ไม่ต้องไปดู
ไม่ใช่ครับมา
ข้ามได้
อุ้ยมันจะซ้ำอยู่
ดูสองคัน
มามา
มันมีการหมาเขาอะ
ที่รักมาอยู่ตรงเขาที่รัก มันวิ่งหนีละ มันวิ่งกลับมาเหมือนจะซ้ำกูเลย
ใจเย็นใจเย็นล็อกให้น้อง
โดดมาชุบเมียได้ไหม
อยู่บ้านอ่ะอยู่ บ้านส้มเจ็บมาก
มันไม่ลง
ไปสุดเลย
รักโดดมา
พี่เดี๋ยวไปแตะเมียพี่นะ
เย่ เย่
อยู่เนี่ย ไว้
เหี้ย
ไอ้เหี้ยนักสอง ได้สี่
ไอสัตว์เออมันยิงเกิน
ตาย
ปั๊มยา มันตายเหรอ
แล้วพี่หมดละเออ
ไอ้เหี้ยแต่เพื่อนตาย
ตายเลยตายเลย
เฮ้ยแต่มันยิงเหี้ยเกิน
ได้คิวหนึ่งในบ้านอ่ะเก็บศพให้หน่อยนะ
เกินไป
เดี๋ยวส่งให้
โอเค จะยิงให้เดี๋ยวเก็บให้
เดี๋ยวพี่กินขนมให้น้อง
เดี๋ยวเก็บให้พี่กำลังกระเฮืองกระหือ
หมวกห้าหมวกห้าหมวกเอ้ยหมวกหกตกไม่ใช่หมวกห้าเขียหมวก
ไป เดี๋ยวพี่ยงเก็บศพบอลแล้วกัน อันนี้ศพใครไม่รู้
ฉันอยากว่าเก็บหมวกเลย
เฮ้ยกระเป๋าหกตกเลย โอ้โหบอลกระเป๋าหกบอลตก
ตกบอลว่ะ คลิปหาย คลิปหายละ
โกดัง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 
ถามมาตรงไหนข้างหน้าแหละไอ้เหี้ยกำลังจะวิ่งกลับเลย
เราไม่มาเก็บ กำลังจะเก็บเออกำลังจะไม่มาเก็บศพ
กำลังจะวิ่งเก็บศพพี่ ไอ้เหี้ย
รอรับอยู่
น่าจะอยู่ศพมั้ง แต่ยังไม่มา ยังไม่มายังไม่มาอยู่หลังโกดัง
วายไว้กับชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง
Marked a location.
ยาเลยน้องยาไม่มีแล้วไอสัตว์มีคนยิง นะพี่ครับ ยิงล้มไปแล้ว อยู่หลัง เอาปะจะเอามันปะ ก็ต้องเอาก่อนไอ้เหี้ยไม่งั้นไปไม่ได้แต่พี่ไม่มียานะเว้ย ยาน้ำพี่หมดไม่เป็นไร สู้ได้อยู่ละเหลือเฟือ
I got supplies.
แต่พี่เกินร้อยของเรา อยู่ไว้นะถ้ามาแล้วบอกเถอะ
Watch out!
โอเค เปิดเลย ปีศาจต้องเจอปีศาจค่ะละ
ตัวหนึ่งมันอยู่ข้างๆผมแล้วมุมกล้องผมมันบังอ่ะ
หนักปังหลัก
ผมปรับสโคปค้างแล้วสโคปมันบัง
พี่ตั้งให้หนูแต่ว่า เหรอ
แล้วโคเองผวาป่าวะเองผวาพี่ป่าวะเนาะ เองผวาพี่
ไม่นะ
มีดักนะ มีดักนะมีดักนะระวังนะมีดัก
เดี๋ยวดูให้นอนอยู่ทางนอนอยู่หลังรถตัวเดียวตัวเปล่า
ขอปั๊มยาแป๊บนึง
นอนอยู่หลังรถตัวหนึ่ง
ระวัง อยู่ไหนว่าหลังรถยิงยัง
ยิงไปแล้วยิงไปแล้ว
ลืมไป ลืมไปไม่มีแผ่นทองจะเข้าทองทำไมวะ ลืมไปไม่มีแผ่น
เอารถไปแล้วนี่หว่าคันหนึ่ง เฮ้ยเกิน
เบอร์สี่ไม่ธรรมดาวะเบอร์สี่เองเป็นใครวะ
นี่เอามา มึงอย่างฮีโร่ละ
เองเป็นใครปลอมตัวมาปะเนี่ย เองปลอมตัวมาปะเนี่ยเองมาสืบราชการลับปะเนี่ย เองเคยเล่นกับพี่ไหมเนี่ยถามจริง
มา จะเอาปะจะเข้าไปเอามันปะจะเข้าไปเอามันปะ จะเข้าไปเอามันปะหรือจะดัก
เอาแต่เขาไม่มีแผ่นนะอ้วน เฮ้ยคน เฮ้ย เฮ้ย อยากมีแผ่นไว้เฮียไม่มีแผ่นเข้าไม่ได้
Marked a location.
<coughs>
ทางแพงมอสตรงนู้นอ่ะฝั่งริเวอร์ไซด์อ่ะ
เดี๋ยวฟังพี่พังอีกอะ ได้ยินเสียงแปลก
Watch out!
รถซ้าย เรายิงฟรีนะ
เฮ้ยไม่ตายวะ
ถอยกลับเข้ามาเล่นยาก
นี่มันไม่ตายเหรอยิงก็หัวไป3 เมตรแม่ปืนอะไรวะเนี่ย
ตันหยง
โดนในบอสยิงโดนในบอสยิง โดนตรงหอคอย ไม่ใช่ในบอส
มัน
ไม่ใช่ตรง
เดี๋ยวผมจะอ้อม
นี่หว่า
หอคอย
ตรงเนินเหรอมันยิงตรงไหนอ่ะ อ๋อไอ้เหี้ยหลังต้นไม้ข้างๆอยู่เลย ไม่มีหมวกยิงมันทียิงมันทีมันยืนโง่ๆเลยยิงมันทีเบอร์สี่
ไม่เห็นไม่เห็น
ตรงหลังต้นไม้ มาให้
Watch out!
เพราะ
Watch out! Watch out!
น็อกใช่ป่ะบอล
มันยืนโง่ๆเลยไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย
Watch out!
โอ้เขา mark ผิดไอ้เหี้ย mark ถูกแล้วแต่อยู่ทางเดียวกันนั่นแหละ
โอ้ยแม่งไอ้เหี้ยเล่นกระสุนไฟเอาพี่ออกมายิงหลังมาได้นะ
เดี๋ยวพี่ยิง
โอ้โห ยิงหลังมันฟรีเลยพี่
เดี๋ยว แม่งเฮ้ยแม่งตัวเหี้ยโง่แม่งไม่มีใครยิงมันได้สักคน
เล่นมันเล่นลูกไฟอ่ะแม่
เสียดายชิบหายเลย ถ้าเองดูใน stream เองรู้เลยว่าเหี้ยมันโง่จริง แม่งเสียดาย มันไม่มีหมวกไอ้ตัวนั้นอะ
เบอร์สี่บอลผมมีห้า
มันบอก
คนจริง
ยินดีต้อนรับทุกท่าน
อยู่ จุฮะ
ทรงโจร
อยู่ฝั่งบ้านแต
ทำน้อย
กพี่ วิ่งอยู่
เออพี่วิ่งอ่ะ
<coughs>
วิ่ง
ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้ามาดูช่อง ล็อกไวเลอร์หรือล็อกอะไรครับผม
ปิดประตูล็อก
มันวิ่งมาชุบกันละ
แล้ว
ชุบกันอยู่หลังบ้าน
มันอยู่ไหนไม่มีใครแม็กให้เลย
Watch out!
โอเค
ล็อกให้อยู่มันมีแค่แม่กุญแจไม่มีลูก
อยากมีลูก <coughs> อยากมีลูกป่ะ เฮ้ย หาเมียดิน้อง เฮ้ยไม่มีใครหันมาดูหลังเลย
เฮ้ยสวยน้อง
รถฮอกครับท่านรถฮอกหันไปดูด้วยรถฮอกอ่ะ
ล็อก
ฮัลโหล
หายากมากเมีย
หายากมากเนี่ยอายุเท่านี้บอกหาเมียยาก
เยี่ยมมาเก็บศพพี่ไปหรอ เออให้
อายุแค่ 14บอกหาเมียยากพอจะปวด
จริง ใคร14
ก็ตอนแรก 14
เรียนทุกวันถามทุกวันอายุ
เฮ้ยหลังมา
หลังไหนอะ หลังไหนอะ
อ่า
หลังเขาหรือว่าหลังอะไร หลังคารั่วหรือว่าไง
อะไรเงียบๆไปดิ
กวนตีนเลย
ตายตายสวย
เฮ้ยทำไมมันชื่อเดิมชื่อนี้หลายคนวะ
พูดอะไรไร้สาระ ขาเอาไปคิดมาละ หอโล่งนะไอ้เหี้ยขึ้นหอได้ เบอร์สี่ขึ้นหอเลย ไม่พวกมันหายในบอลเราอะ เบอร์สี่ล็อกให้หน่อยนะเดี๋ยวพี่เดินให้
หมดปะ
สองสองพี่ยิงล้มตัว ไงวะเกาะอะไรเกาะ พี่ไปเปิดศึกเปิดประเด็นกัน
เฮ้ยทางออกทางออกทางโค้งเต็มเลยสี่ตัว
ใช่เหรอวะ
ใช่ใช่ขับรถออกมา
ติงเซิงไหมติงเซิงไหมน้อง
มันน่าจะเห็นผมแล้วอะ
สี่
สามสี่ตัวเลยอะ
ไปเลยอยากเปิดไปเลย
เปิดน้องหน้าเปิดเลย
แท็กอยู่แล้ว เดี๋ยวไม่ได้มารอพี่อ่ะเออสวย
มาไฟ
แอมตาไฟพี่ล็อกไกล
ระเบิดหนึ่งนะ ไม่สนไฟเนี่ยปฏิไฟ
ใจเย็นใจเย็น มากับ ไปเล่นห้องไปเล่นฝั่งนี้ จริงๆก็โผล่มาไอ้เหี้ย ทำไมบอลเสียศูนย์วะ มาพี่เดินให้พี่เดินให้ เอ้ยเชี่ยติดไฟกลับมา กลับมา
เมื่อสี่ถือ MK ถือ
อยู่ในฟ้าเลย
MK ดีกว่านะ
พี่ว่าน่าจะกลับมาอ้อมหลังสองตัว
ไม้เหลือข้างในไม้เลย ไม้ซ้ายอ่ะ ยิงทะลุซอกไม้ไปเลย
เอ้ยเองไปเล่นตรงนี้ ระวังระวัง มีกี่ตัววะ M4 อยู่เนี่ย
สามตัว
กระสุนม่วงพออยู่ ควายควาย อย่าน็อกอย่าน็อก ไอบอลรายงานภารกิจผิดพลาดรายงานดู
อืม
โหเจ็บมาก ยังไม่ได้ยิงเลยใจเย็นแต่ก่อนก็ได้ไปดูให้สั่งมาเลย มันมาละเบอร์สี่ยิงก่อน เล่นก่อนแล้วสวย อย่าบอกว่าติดไฟตายอีกนะไอ้เหี้ย ไม่บอกว่าซ้ำตัวนะ สวย ไอ้บอล
ตอนผมโผล่มายิงมันเห็น ตัวน็อกหนึ่งแล้วชุบหนึ่งแล้วก็ยิงหนึ่ง ไม่เห็นอีกตัวหนึ่ง
เป็นงานรวยปะ แต่ในท้องแม่งไม่ ของขายมีเหรอวะทำไมศพพี่แม่งไม่มีของขายเลยวะ ขอกระทะนะ จิกกระสุนได้ปะวะกระสุนไม่มีใช้วะ นะ ตอนแรกเล่นสี่ยังชาเวฟอยู่ พอชาเวฟปุ๊บเล่นช่ำปุ๊บเปลี่ยนไปเล่นสามปุ๊บแล้วก็กลับมาเล่น วนอยู่เงี้ยไม่เคยไปเล่นสอง
หยุด ก่อน แต่ก่อนเล่น
เล่น
เล่นหินไม่เป็นอะไรเลยแต่ตอนนี้เล่น สายเวฟเป็นอะไร
เล่นไม่ได้ตอนนี้ พอมา